รวมบ้านเลยใครที่ยังไม่ทำอะไรรวมบ้าน
ช่วยเพื่อนก่อนมันใกล้เอ่อแล้ว อีกแรงหนึ่งก่อน
เคสเก่าเคลียร์หมดแล้วนะ
เอ็ดไปหมดแล้วฮะ
เจอแล้วกูเจอแล้วเขาโคเคนบนเขาบนเขาโคเคน
เคลียร์หมดแล้ว
บนเขาโคเคน
บนเขาโคเคนบนเขาเลยบนเขาเลยบนเขาเลยขึ้นยาวเลยขึ้นยาวเลย
เราติดคุกเยอะ
สองบอยนะสองบอยนะ
เกมไปช่วยก่อน
เพื่อนให้ส่งไม่ส่งไปแล้วส่งไปแล้วส่งคนไปช่วยแล้ว
โอเคก็เดี๋ยวรอรวมทีเดียวตอนนี้มันยังรวมไม่ได้คนน้อยเกิน ระหว่างรอเดี๋ยวกูไปช่วยเคสระหว่างรอ
มาเลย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 
โดนเหรอ เงียบเลย
ผมไปช่วยหน้าคุกใหญ่อ่ะโดนเล่ามันมาดัก
เคสเก่าเว้ย
เมื่อกี้ระโบอยู่นะคุกใหญ่ด้วย
มันเอาไปเล่า
มันมานี่แล้วพี่มันมา
สามบอยเก่าเออมันมีสามบอยเก่าแคสพี่ตีสามบอยเก่า
ซันจิก็เก่าแปดซันจิอ่ะ
เป็นจีใหม่ใหม่ใหม่หลังจบไอ้ดอก
มันมีเก่าอันนึงแน่ๆแต่กูไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามบอย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่สามบอยกับสามบอยช่วยอยู่
อติอยู่ไหนแล้วขึ้นเขาโอเคมาแล้ว
ไอ้สองบอยอยู่สองบอยสองบอยอยู่บนเขายอดสุดตำรวจกำลังไล่กับมันอยู่
อ๋อเห็นแล้วใต้หอปะ
ใต้หอใต้หอ
ทางไหนบอกกูนะ
เจอแล้วกำลังไปบ้านนครบาลเคสหนึ่ง
แจ็คกูไล่อยู่กูปิดทาง
อยู่แถวเลเวลล่า
เลยหน้าเลย
ตึกปิดกูปิดปาเต้ได้เฮ้ยเพื่อนเราสวนไปเยอะเพื่อนเราสวนไปเยอะ
อยู่แถวเลเวลล่า
เฮ้ยเจอหนึ่งเจอหนึ่งเจอหนึ่งเจอแล้วยิงอยู่ยิงอยู่
ไหน
ตรงไหนสม
เขาโคเคนเขาโคเคนกำลังทางขึ้นทางขึ้น
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เร็ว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 ยิงกดมันอยู่
คอนมาเจอป่ะ
ตรงเขาเคนปล่อยเลยว่าไงสมเองปล่อยเลย มันพอแล้วตำรวจ
มันลงไปทางโพไม้โพไม้ลงไปทางโพไม้มาแตงลงไปทางโพไม้มาแตง ยางแตกยางแตกยางแตก
ไปทางบ้านเลนนะพี่ตลอ
ยางแตกสองยางแตกสอง
ไม้อยู่ไหนวะโพไม้อยู่ไหนอะ
ไม้ไงโรงงานไม้อะลุง
แถวตีลิง
รู้แต่ยังไม่เห็นเลยมึงดูดิช่วยดูดิ
ตอนนี้มันอยู่ทางต้องทางเขาอะพี่มันกำลังขึ้นมันขึ้นอีกแล้ว
นี่ครับผมโดน C8 ไล่อยู่นะ ไม่เสียง
ตัวเองเอาตัวเองเอาตัวเอง
ใช่ไหมตำรวจต้องเอาตัวเอง
สมเห็นอยู่เปล่า
ไม่เห็นมันเหินเอ้ยมันอยู่ เก็บกัญชาเก็บกัญชาเก่าอะ เก็บ NZT อะ
นครบาลใครวะเนี่ยเคสบ้านนครบาลเนี่ย
อ๋อโอเค
กูเจอไม่ต้องมาไม่ต้องมาจบได้จบได้จบได้
สวยสวยแจ็คกูช่วยบ้าให้กูช่วยบ้าให้กูมาพอดี
กันเลยนี่หว่าเคส
เห็นปะเห็นปะเห็นจุดใต้สะพานปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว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  กำลังไปกำลังไปเร่งไปอยู่เร่งไปอยู่ไอ้เหี้ยคนละทิศเลย
ยางแตกหนึ่งยางแตกหนึ่งยางแตกหนึ่งมันซ่อมแล้วยางแตกหนึ่ง
เอาให้ได้ดิ
ตำรวจได้แล้วตำรวจเจอแล้ว
ยิงคนยิงคน ยิงคนด้วยน้อง
ครับพี่เมื่อกี้ผมยิงโดนกระจกมันครับ
เนี่ยมันลงรถมาซ่อมรถมันก็ยิงคนดิไอ้เหี้ย ไหน
ผมหลุดแล้ว
มันลอยมันกระโดดลงน้ำทาง
เพราะตำรวจตามน่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอด
ทางไปทางไอสะพานบ้านฟาเตสอะพี่ สะพานบ้านฟาเตสครับ
กูอยู่บ้านฟาเตสกูอยู่บ้านฟาเตส
กำลังจะข้ามสะพานเหล็กตรง
ฟาเตสอะ อยู่ตรงสะพานเหล็กพอดีเลย
เห็นไหมเห็นไหมมาแตงน่ะที่อาวันตามอ่ะนั่นแหละแตกแล้วอย่างหนึ่ง
กูชน
อยู่ หน้าแถวหน้าบ้านฟาเตสมาแตงน่าจะปิดได้
คนโดนคนโดนคนเชี่ยมันไม่หล่น
ยาวรถแรงรถประมูลครับตรงยาวทางไฮเวย์โรงพยาบาล
เคสเหลือกี่เคส
ที่ผมตามอยู่เคสหนึ่ง ตรงยาวโรงพยาบาล
อยู่ไหนพูดดิ
พี่ใกล้จะถึงไฮเวย์ข้างบนโรงพยาบาลแล้วตรงยาวตรงยาวไม่ขึ้นไม่ขึ้นตรงยาวๆเลย
ใช่ป่ะเคสหนึ่งอ่ะ
พี่อยู่ในเมืองตรงยาวเลย
เท่าไหร่นะ
ไปทางตึก
32
พี่โรเปิดรถหน่อยครับ